สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการสรุปข่าวการเมืองวันนี้ วันนี้วันเสาร์ที่ 27 ธันวาคม 2568 นะครับ บรรยากาศการเมืองนี่ต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เลย โดยเฉพาะก่อนการเลือกตั้งใหญ่ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้
ใช่ค่ะ ยิ่งในสนามเลือกตั้งกรุงเทพมหานครนี่คือร้อนระอุเลย
ใช่ครับ ซึ่งดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ย การต่อสู้ในกทม มันจะเป็นการสู้กันของเรื่องเล่าสองขั้วที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับว่า เบื้องหลังยุทธศาสตร์ของสองพรรคใหญ่อย่างพรรคประชาชน กับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขากำลังพยายามจะขายอะไรให้กับคนกรุงเทพกันแน่
เป็นการปะทะกันของสองแนวคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ฝั่งหนึ่งก็คือพรรคประชาชนที่ชูธงเรื่องคนรุ่นใหม่ แล้วก็พยายามจะบอกว่าปัญหาทั้งหมดของประเทศตอนนี้เนี่ยมันต้องถูกรื้อสร้างใหม่หมดเลย
อืมครับ
ส่วนอีกฝั่งก็คือพรรคประชาธิปัตย์ที่มาในบทบาทของผู้เล่นที่ มากประสบการณ์ ที่กำลังจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำได้ แต่ต้องอาศัยความเก่าไม่ใช่การหักด้ามพราวด้วยเข่า
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูเรื่องเล่าแรกกันก่อนเลยกับพรรคประชาชน ที่ผมเห็นคือเขาแสดงความมั่นใจสูงมาก โดยเฉพาะคำพูดของคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิที่เป็นหัวหน้าพรรคที่บอกว่าจะกวาดสสในกรุงเทพครบทั้ง 33 เขตเลย
ค่ะ
อะไรคือที่มาของความมั่นใจขนาดนั้นครับ
คือความมั่นใจตรงนี้เนี่ยมันมาจากยุทธศาสตร์ที่เขาวางไว้ค่อนข้างชัดเจนมากค่ะ เขาวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นการเมืองแบบใหม่ หรือที่เรียกว่าการเมืองใหม่ที่บริสุทธิ์มากๆ โดยมีจุดขายหลักเลยก็คือผู้สมัครของพรรคทุกคนจะไม่มีความเกี่ยวข้องใด ๆ กับสิ่งที่เรียกว่าทุนสีเทา หรือกลุ่มอำนาจเก่าเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
อ๋อ คือไม่ได้แค่บอกว่าตัวเองสะอาด แต่เหมือนกับพยายามจะผูกทุกปัญหาของประเทศ เข้ากับเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยถูกต้องไหมครับ เหมือนจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่โตช้า ความเหลื่อมล้ำที่มันมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างมีต้นตอมาจากโรคเดียวกัน ก็คือการเมืองที่สกปรกครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแก้ปัญหาพวกนี้ให้ได้จริง ๆ เนี่ย ก็ต้องเริ่มจากการเลือกนักการเมืองที่มีที่มาที่ถูกต้องเข้าไปก่อน เป็นคนที่ไม่เคยมีบุญคุณหรือติดค้างใคร เพื่อที่จะได้เข้าไปผ่าตัดใหญ่ได้แบบเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องเกรงใจกลุ่มอำนาจไหนๆเลย
เป็นการวางกรอบการต่อสู้ที่ผมว่าเฉียบคมมากนะ ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การเลือกนโยบายแล้ว แต่เป็นการเลือกว่าจะเอาระบบเก่า หรือจะเอาระบบใหม่ แล้วสำหรับคนกรุงเทพโดยตรงล่ะครับ เขาแปลงยุทธศาสตร์ใหญ่นี้มาเป็นนโยบายที่มันจับต้องได้ยังไงบ้าง เพราะปัญหาอย่างรถติดน้ำท่วม มันก็เป็นปัญหาเดิมๆที่คนบ่นกันมาตลอด
เขาก็เชื่อมโยงกลับไปที่ยุทธศาสตร์หลักอีกนั่นแหละค่ะ โดยเสนอทางออกเป็นสองส่วนที่ต้องทำคู่กันไป ส่วนแรกคือการทำงานที่สอดรับกัน
การทำงานที่สอดรับกัน
ใช่ค่ะ เป็นข้อเสนอที่ตรงไปตรงมามาก ก็คือถ้าพรรคประชาชนได้เป็นทั้งรัฐบาล แล้วก็มีสสกรุงเทพครบทั้ง 33 เขตเนี่ย การจะผลักดันนโยบายหรือโครงการต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาให้คนกรุงเทพ มันก็จะไหลลื่นไม่มีอุปสรรคทางการเมืองมาขวาง
ก็คือขายไอเดียเรื่องความเป็นเอกภาพนั่นเองว่า ถ้าเลือกพรรคเดียวทั้งหมด ทุกอย่างจะรวดเร็ว แต่เรื่องการกระจายอำนาจที่เขาพูดถึงล่ะครับ อันนี้เป็นอีกคำที่เราได้ยินบ่อยมาก อะไรที่ทำให้ข้อเสนอของเขามันต่างออกไป
จุดที่เขาย้ำเลยก็คือที่ผ่านมาผู้ว่ากทมที่มาจากการเลือกตั้งของคนเป็นล้านๆคนเนี่ยกลับไม่มีอำนาจที่แท้จริงในการแก้ปัญหาหลายอย่าง เพราะว่ามันติดขัดข้อกฎหมายหรือโครงสร้างอำนาจที่มันซ้อนทับกันอยู่
อืม
พรรคประชาชนเลยเสนอว่าจะใช้กลไกของสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปแก้กฎหมายพวกนั้นโดยตรงเลยค่ะ เพื่อปลดล็อกให้ผู้ว่ามีอำนาจแล้วก็มีเครื่องมือในการทำงานอย่างเต็มศักยภาพจริง ๆ เป็นการบอกว่าเราไม่ได้จะแค่บริหารนะ แต่เราจะเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจให้เลย
โอเค พอจะเห็นภาพแล้วครับว่า ข้อเสนอมันเชื่อมโยงกันตั้งแต่ระดับโครงสร้างใหญ่ลงมาถึงปัญหาในพื้นที่ แต่ว่าการเมืองมันไม่ได้จบแค่หาเสียง การจะเป็นรัฐบาลได้มันต้องมีพันธมิตร ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญเลยว่า ตกลงแล้วพรรคที่ประกาศตัวว่าสะอาดขนาดนี้ จะไปจับมือกับใครได้บ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วทางคุณณัฐพงศ์ก็วางเงื่อนไขเอาไว้ ชัดเจนแล้วก็ท้าทายพรรคอื่นพอสมควรเลย เขาบอกว่าการจะร่วมรัฐบาลกับใครก็ตามเนี่ยต้องยึดวาระของประเทศเป็นที่ตั้ง แต่มีหัวใจสำคัญอยู่ 3 ข้อ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
1 คือต้องมีจุดยืนชัดเจนเหมือนกันในการต่อต้านทุนสีเทา 2 คือต้องมุ่งสร้างเศรษฐกิจที่เท่าทันโลกและสังคมที่เป็นธรรม และข้อ 3 ซึ่งคิดว่าเป็นหมัดเด็ดเลยก็คือ มาตรฐานความรับผิดชอบทางการเมืองต้องสูงกว่ากฎหมายค่ะ
คำนี้เราได้ยินบ่อยขึ้นเรื่อยๆ เลยความรับผิดชอบทางการเมืองสูงกว่ากฎหมาย ลองขยายความในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องคุณธรรมจริยธรรมธรรมดาใช่ไหม
ไม่ใช่แค่เรื่องคุณธรรมเลยค่ะ นี่คือเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงพลังมากๆ คือในอดีตเวลาที่นักการเมืองโดนข้อกล่าวหาเรื่องทุจริต เขาก็มักจะบอกว่าให้ไปพิสูจน์กันในศาล
อืม ครับ
ซึ่งกระบวนการมันนานมาก
ใช่ครับ
นานหลายปี ระหว่างนั้นก็ยังอยู่ในตำแหน่งต่อไปได้ แต่แนวคิดนี้คือการพยายามสร้างบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาเลย ว่าถ้าคุณมีมลพิษมัวหมอง หรือมีข้อกล่าวหาที่สังคมเคลือบแคลงสงสัยเนี่ย คุณต้องแสดงความรับผิดชอบ ด้วยการลาออกทันที ไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุด
โอ้ มันคือการเปลี่ยนเกมเลยนะ จากที่เคยสู้กันด้วยกระบวนการทางกฎหมายที่มันช้ามากๆ มาเป็นการสู้กันด้วยความชอบธรรมทางการเมือง ในสายตาสาธารณชนแทน ซึ่งมันเร็วกว่าเยอะเลย
ถูกเพ่งเลยค่ะ มันคือการยกระดับมาตรฐานความรับผิดชอบที่เร็วและแรงกว่าเดิม ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีประเด็นที่ยังเป็นข้อถกเถียงอยู่เหมือนกัน อย่างเรื่องมาตรา 112 ที่ทางฝั่งประชาธิปัตย์เขาพยายามตั้งคำถามถึงจุดยืนของพรรคประชาชน
แล้วเขาจัดการกับประเด็นนี้ยังไงครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวแล้วก็ถูกใช้โจมตีกันมาตลอด
ท่าทีของพรรคประชาชน คือการใช้โล่ของกฎหมายมาปกป้องตัวค่ะ คุณณัฐพงษ์อ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ระบุไว้ชัดเจนว่าไม่ให้นำเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 มาใช้ในการหาเสียง
อ๋อ ครับ
แล้วก็ตอบกลับไปว่า การที่ยังมีคนพยายามหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา ก็อาจจะเป็นการบิดเบือนเพื่อใช้เป็นเครื่องมือโจมตีกันทางการเมืองมากกว่า ดังนั้นในมุมของเขาเรื่องนี้ไม่ควรจะอยู่ในเวทีหาเสียงอีกต่อไปแล้ว เป็นการตัดบทแบบไม่ขอร่วมวงสนทนาเลยค่ะ
เข้าใจได้ครับ เป็นการปัดประเด็นที่อาจจะทำให้เสียคะแนนนิยมในวงกว้างออกไป เอาล่ะครับ นั่นคือเรื่องเล่าของฝั่งคนใหม่ ผู้จะมาล้างระบบ ทีนี้เราลองพลิกมาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง พรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องยอมรับความจริงว่าสองครั้งล่าสุด พวกเขาสูญพันธุ์ไปจากสนามเลือกตั้งกรุงเทพเลย ครั้งนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะใช้เรื่องเล่าแบบไหนมาสู้ เพื่อทวงพื้นที่ที่เคยเป็นฐานที่มั่นสำคัญกลับมาครับ
ยุทธศาสตร์ของพรรคประชาธิปัตย์คือการเดินเกมที่ต้องบอกว่าตรงกันข้ามเลยค่ะ แทนที่จะชูความใหม่ เขากลับชูประสบการณ์ แล้วก็ความผูกพันอันยาวนานกับคนกรุงเทพเป็นจุดขาย
อืม
แต่ก็พยายามสลัดภาพความเก่าแก่ออกด้วยการผสมผสานกับพลังของคนรุ่นใหม่ที่ดึงเข้ามาเสริมทัพ สารหลักที่พรรคพยายามจะสื่อก็คือ พวกเขาเสนอตัวเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้การเมืองดีขึ้นเหมือนกัน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่บนฐานของความเข้าใจและความเชี่ยวชาญค่ะ
แต่นั่นเป็นดาบสองคมหรือเปล่าครับ ในยุคที่คนอาจจะเบื่อการเมืองเก่าๆคำว่าประสบการณ์เนี่ย มันอาจจะถูกคู่แข่งตีความว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบเก่าที่ล้มเหลวได้ง่าย ๆ เลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือความท้าทายหลักของเขาเลย วิธีที่เขาพยายามจะทำก็คือการเชื่อมโยงประสบการณ์เข้ากับผลลัพธ์ที่จับต้องได้ โดยเฉพาะนโยบายที่ตอบโจทย์ปากท้องของคนเมืองโดยตรง
ครับ
คุณอภิสิทธิ์พูดชัดเจนเลยค่ะว่าเขาพุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนทำงาน มนุษย์เงินเดือน แล้วก็กลุ่มคนที่อยู่ใน gig economy ซึ่งเป็นคนกลุ่มใหญ่ของกรุงเทพที่กำลังเจอปัญหาค่าครองชีพพุ่งสูง ค่าเดินทางแพง ค่าไฟที่ควบคุมไม่ได้
หมายความว่า เขาพยายามจะบอกว่าประสบการณ์ของพวกเขาเนี่ยสามารถแปลงเป็นนโยบายที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจได้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรม
ใช่ค่ะ นโยบายจะเน้นไปที่การลดภาระให้คนเมือง อย่างเช่น การลดหย่อนภาษี หรือการสร้างความมั่นคงให้คนทำงานบนแพลตฟอร์มดิจิทัล ที่ทุกวันนี้เหมือนทำงานโดยไม่มีสวัสดิการรองรับเลย
อืม
เขาเสนอว่าจะเข้าไปเจรจากับแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อสร้างระบบสวัสดิการที่เหมาะสมขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีการชูทีมแคนดิเดตนายก ที่มีทั้งคุณอภิสิทธิ์เอง แล้วก็ดรการดี ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบาย เพื่อสร้างความมั่นใจว่านโยบายเหล่านี้ผ่านการคิดมาอย่างดี
แล้วเรื่องตัวผู้สมัครที่เป็นคนรุ่นใหม่ล่ะครับ พวกเขาถูกนำมาใช้เพื่อเสริมเรื่องเล่านี้ยังไง
ดรการดีย้ำประเด็นนี้ชัดเจนเลยค่ะว่า ผู้สมัครรุ่นใหม่ของพรรคไม่ใช่แค่คนหนุ่มสาว แต่เป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพ และเข้าใจจุดเจ็บหรือ pain point ของคนกรุงเทพยุคใหม่จริงๆ
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
เช่นปัญหาเรื่องการพัฒนาทักษะหรือที่เรียกว่า upskill reskill เพื่อให้ทันโลกการทำงานที่มันเปลี่ยนไปเร็วมาก เขาพยายามจะสื่อว่านี่คือการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างวิสัยทัศน์ของคนที่มีประสบการณ์ กับความเข้าใจปัญหาของคนยุคปัจจุบัน
คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อะไรที่จะทำให้คนกรุงเทพกลับมาเชื่อใจพรรคประชาธิปัตย์ได้อีกครั้ง หลังจากที่ไม่มีสสในพื้นที่นี้มาถึง2สมัยซ้อน
คุณอภิสิทธิ์พยายามยกเหตุผลหลักๆ มา2ข้อนะคะ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา ข้อแรกคือความสุจริต เขาก็ยืนยันว่าพรรคชัดเจนเรื่องนี้มาตลอด และที่น่าสนใจมากคือ เขาอ้างว่าแนวคิดเรื่องความรับผิดชอบทางการเมืองที่สูงกว่ากฎหมาย ที่พรรคประชาธิปัตย์กำลังชูเป็นจุดขายอยู่นั้น ตัวเขาเองเป็นคนริเริ่มและพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรี
โอ้โห นี่คือการสวนกลับโดยตรงเลยนะ เป็นการพยายามดึงพรมแย่งความชอบธรรมในประเด็นนี้กลับมา แล้วบอกว่าเราคือต้นตำรับ ไม่ใช่ของใหม่ที่พวกคุณเพิ่งจะมาพูด
เป็นการโต้กลับที่เฉียบขาดมากค่ะ เขาพยายามจะบอกว่านี่คือหลักการที่พรรคยึดถือและปฏิบัติมาตลอด ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูตอนหาเสียง และนี่ก็คือเหตุผลที่เขากล้าประกาศว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลกับบางพรรคที่มีประวัติด่างพร้อย
ครับ
ส่วนเหตุผลข้อที่ 2 ที่เขาชูขึ้นมาก็คือพรรคประชาธิปัตย์จะไม่สร้างความแตกแยก คือเขายอมรับว่าประเทศต้องการการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นต้องใช้สิ่งที่เขาเรียกว่าศิลปะในการผลักดัน
เป็นการส่งสัญญาณแบบอ้อมๆ หรือเปล่าครับว่า แนวทางของคู่แข่งนั้นอาจจะแข็งกร้าว แล้วก็นำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่ได้
ตีความแบบนั้นได้เลยค่ะ มันคือการเสนอตัวเป็นทางเลือกที่นุ่มนวลกว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป เชิญชวนให้ทุกฝ่ายมาคุยกัน แทนที่จะเป็นแนวทางแบบหักล้าง ที่อาจจะสร้างศัตรูมากกว่ามิตร ซึ่งนี่ก็เป็นอีกจุดขายที่ต่างจากพรรคประชาชนอย่างชัดเจน
แล้วในแง่การประเมินสถานการณ์ล่ะครับเขามองโอกาสของตัวเองในกรุงเทพครั้งนี้ไว้อย่างไร เพราะการจะกลับมาจากศูนย์มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
คุณอภิสิทธิ์ยอมรับตามตรงเลยนะคะว่า ในกรุงเทพเนี่ยคะแนนมันมักจะสูสีในหลายเขต เพราะคนเมืองมักจะมองภาพใหญ่ระดับประเทศเป็นหลัก แต่เขาก็เปิดเผยว่าผลสำรวจภายในของพรรคชี้ว่าคะแนนนิยมในระบบบัญชีรายชื่อ หรือคะแนนพรรคนะคะ ดีดตัวขึ้นสูงกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลย ซึ่งเป็นสัญญาณบวก
แต่คะแนนพรรคอย่างเดียวมันก็ไม่พอที่จะทำให้มีสสเขตนะครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือโจทย์ใหญ่ที่เขาย้ำเลยว่า ต้องสื่อสารกับผู้สนับสนุนให้เข้าใจว่าการเลือกสสเขตมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ไม่ใช่แค่เลือกพรรคที่ชอบในบัตรบัญชีรายชื่อ เพราะสสเขตคือแขนขา คือกำลังหลักของพรรคในการทำงานในสภาจริง ๆ ถ้าได้คะแนนพรรคถล่มทลาย แต่ไม่มีสสเขตเลย มันก็เหมือนพรรคการเมืองที่ไม่มีพลังในการขับเคลื่อนนโยบายอยู่ดี
พอจะเห็นภาพการต่อสู้ที่ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปแล้วสิ่งที่เรากำลังเห็นคือการปะทะกันของสองยุทธศาสตร์ สองเรื่องเล่าที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฝั่งหนึ่งคือเลือดใหม่ไร้สีเทา ที่เสนอการรื้อระบบเก่าทิ้งทั้งหมด อีกฝั่งคือ ประสบการณ์ที่สุจริต ที่เสนอการเปลี่ยนแปลงแบบประนีประนอม ไม่สร้างความขัดแย้ง
สิ่งที่น่าวิเคราะห์ต่ออีกนิดก็คือ ทั้งสองพรรคต่างก็พยายามช่วงชิงพื้นที่ทางศีลธรรมในประเด็นความโปร่งใสเหมือนกัน แต่เล่าผ่านมุมที่ต่างกันสุดขั้วเลย
ต่างกันยังไงครับ
พรรคประชาชนนำเสนอในฐานะจุดเริ่มต้นที่บริสุทธิ์ คือเราใหม่ เราสะอาด เรายังไม่มีประวัติให้ใครมาขุดคุยได้ ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์นำเสนอในฐานะ ผลงานที่เคยพิสูจน์แล้ว คือเราอาจจะอยู่มานาน แต่เราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเรายึดมั่นในหลักการนี้จริง ๆ การต่อสู้ในสนามกรุงเทพครั้งนี้ เลยอาจจะไม่ใช่แค่การสู้กันด้วยนโยบาย แต่เป็นการช่วงชิงความไว้วางใจจากกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจ ว่าจะเชื่อเรื่องเล่าแบบไหนมากกว่ากันค่ะ
เป็นการต่อสู้กันของเรื่องเล่าที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ และนั่นอาจนำมาสู่คำถามสุดท้าย ที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ขบคิดกัน เมื่อทั้งสองพรรคต่างก็ชูเรื่องการเมืองที่สะอาดและมีมาตรฐานสูงคำถามสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอาจไม่ใช่แค่ว่า ใครน่าเชื่อถือกว่ากัน แต่เป็นคำถามที่ลึกลงไปอีกว่า เราต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหน ระหว่างการเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคนจากคนหน้าใหม่ ที่ยังไม่เคยมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเอง กับการเปลี่ยนแปลงที่อาศัยประสบการณ์ของคนเก่า ที่เคยผ่านทั้งความสำเร็จและความผิดพลาดมาแล้ว และเราจะให้น้ำหนักระหว่างคำสัญญาของคนมาใหม่ กับประวัติศาสตร์ของคนอยู่มานานอย่างไรสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมวิเคราะห์กัน
ยินดีค่ะ
และขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามสรุปข่าวการเมืองวันนี้นะครับ หากชื่นชอบเนื้อหาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวการเมืองที่เข้มข้นในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ